เอาละครับวันนี้แอมโซตึงสล็อตโนหนึ่งกลับมากันอีกแล้วนะวันนี้แอมโซตึงครับกลับมาพร้อมกับ Way of the Qilin นะวันนี้ งบ150,000แต่ว่าจะไม่กดนะไม่เน้นกดแล้วกันเรียกว่าไม่เน้นกดจะเน้นที่ซื้อฟีเจอร์ดู เริ่มต้นขำๆไป10 บาทนะ750ไปก่อนขำๆมาล้างดวงล้างดวงนะท่านผู้ชมนะ แอมโซตึงวันนี้เราบอกเลยว่างบแบบไม่อั้นนะฮะ150,000ทั้งหมดเดี๋ยวเติมใหม่นะวันนี้ ได้ทุนมานิดหน่อยเอ้ย เฮ้ยเข้าฟรี เมื่อกี้หันไปเซต OBS นิดเดียวกลับมา เข้าฟรีเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชม หยอกหยอกครับหยอกซื้อครับซื้อ เป็นไง ตกใจอะไรกันนี่ไง โบ๊ะเขาให้คูณ5โบ๊ะไปอีกไหม คูณ6ไปเอ้ยคูณ7ไป750 บาทดูทรงแล้วเหมือนจะไม่ได้อะไรนะฮะ โอ้โห เหมือนจะเกลือฮะ แอมโซตึงบอกเลยว่าเหมือนจะเกลือนะฮะดอกนี้ ไม่เหมือนแล้วแหละ ดูทรงแล้ว ดูทรงแล้ว โบ๊ะ โอ้โห ไม่ใกล้เคียงกับคำว่ากำไร ไม่ใกล้เคียงเลยครับผู้ชมนะ โอ้โหนี่มันตึงเกินต้านจริงได้ free spin มาบวก1อีกนะ โบะเขาให้ ได้ไหมเนี่ยวันนี้ดูทรงแล้วจะคือไหม มันจะได้ไหม มันจะคือไหม มันไม่คือดอก เฮ้ย ขาดอีก300ครับท่านผู้ชม ขาดอีก300กว่าบาท บวกไป1สปิน แอมโซตึงสล็อตโน1แห่งอีสานนะฮะ แกไม่รอดแน่คนอีสานนะฮะ เอ้ย เฮ้ยไม่เจ๋งหรอกมั้ง อ่ะเจ๋งก็ได้เจ๋งก็ได้เจ๋งไป200เจ๋งไป200นะฮะไป 3,000 ขำๆไปอีก1ดอกเปิดโบได้ เมื่อกี้สงสัยอาจจะเป็นเพราะไม่เปิดโบนะยังไงคูณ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 โอ้โหได้อยู่คูณ1เองฮัลโหลเวิลด์ ไม่น่าวะ ไม่น่าวะคนดู เป็น 3,000 นะ ไม่ให้เป็น3,000ซื้อ 3,000 นะฮะ ไปวันละกักวันละแบนนะขอกำไรหน่อยได้ไหมล่ะ วันนี้ก็เวลาดีก็ ตี 5เหมือนเดิมนะเหมาะกับการเล่นสล็อตที่สุด โอ้โห ไอ้700ว่าหนักแล้ว ดอกนี่ 3,000 เข้าไปผมว่า ไม่น่าได้ว่ะคนดู โอ้โห คูณ7น้อย คูณ9คูณ11ให้น้อย ไหลยาวๆได้ไหมล่ะ โอ้โห งบ 150,000 ตอนนี้จะเหลือถึง 5,000 ไหมเนี่ยวันนี้ โอ้สำเภาไม่เข้าล่ะช่อง3เนี่ย บวก1มาขำๆปลอบใจทำไมก่อน เอ้ย เอ้ย คูณ13ว่ะ โอ้โห แล้วก็หยุดอยู่เท่านี้ บ้าจริง โอ้โห แอมโซตึงนี่มันตึงเกินต้านนะฮะ ไม่ใช่ว่าได้แล้วตึงนะฮะ ตอนนี้หน้าตึงเพราะเริ่มเสียแล้วเนี่ย 1,000 นะฮะ โอ้โห เมื่อกี้ขาดทุน200 รอบนี้เหมือนจะขาดทุน 2,000 นะฮะท่านผู้ชม แอมโซตึงนี่มันตึงเกินต้านจริงๆเชียว 1,500 อยู่ 1,500 พี่ว่าไง 1,500 พี่ว่าเจ๊งนะฮะน้อง โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย เอา ขำๆนะ ขำๆไป เท่าไหร่ดี100ไปเลยละกัน 7,500 ขำๆไป โอ้โห โอ้โห คูณ โอ้โห คูณ1เนี่ยนะ <sighs> เหนื่อยใจ เหนื่อยใจจริงๆ เหนื่อยใจจริงๆ รักผู้หญิงหญิงก็ไม่สนนะฮะ เรามันคนจนไม่น่ามนเขาเลยไม่มอง อะไรเอ่ย โอ้โห 7 ขอคูณ7ก่อนแบบแรกไป ไหลไปคูณ7ก่อนไป 7,500 พี่ว่าไง 7,500 บอกเลยพี่ว่าเจ๊ง 150,000 ก็ 150,000 เถอะ อาจจะไม่เหลือสักบาทนะถ้าทรงอย่างนี้อยู่ แอมโซตึงว่ามันตึงเกินไปแล้วตอนนี้ โอ้โห เออ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่มันค่อยไปไหนแล้วเนี่ย เฮ้ย 7,000 อีก 6,000 หายไปไหนอยู่ ทุน 7,500 ตอนนี้ยังไม่ถึง 1,500 เลยพี่ชาย เออ ได้อยู่ ได้คืนอยู่นิดนึง ได้คืนอยู่นิดนึง 3,000 ขาดอีก 4,000 กว่าเนี่ยแก ไม่มาว่ะ ไม่มาว่ะ คูณ15พี่ว่าไง คูณ15พี่ว่าไม่ได้มานอน เรียบร้อยครับผม โอ้โห ตึงจริง หน้าเริ่มตึงแล้วครับคนดู แอมโซตึงบอกเลยว่าตึงเกินต้านลดดีไหม เอางี้เอางี้เอางี้ bet 480หมุนไปก่อนไปขำๆ80หมุนไปก่อนนะพี่น้องนะ ผมว่ารู้สึกไอ้ตัวนี้มันลอยๆแปลกๆอ่ะขออนุญาตเอาลงมานิดนึงสวยงามมา1,440นะพี่น้อง แต่ว่า bet 400ฮัลโหล โอ้โห โอ้ยนี่มันตึงเกินต้านเหลือเกิน นี่มันตึงเกินต้านซะเหลือเกิน เป็นไงล่ะฮะ เท่าทุนแล้วสวยครับผม ได้อยู่นะคนดูว่าไป ได้อยู่นะว่าไป เอาเรื่อง ไป400ไปขำๆ 15,000 ไป 15,000ขำๆไป บอกเลยว่ามันตึงเกินต้านนี่ไงบวก5กับอีกคูณ2เฮ้ย คุณว่าเจ๊งไหมผมว่าไม่ผมว่าได้แน่นอนนะ อย่างนี้1ไป4สิพี่ชาย1ไป4สิ อย่าเขิน มาหน่อยอย่าเขินนี่ไงคูณแรกมาแล้ว คูณต่อไปไม่มาตามแฮะ สามเผาได้อยู่ เอ้ยบวก1มาให้ ผักกาดก็มาว่ะ บวก1สปินขำๆไปครับพี่น้อง โอ้ย คือไหมมันคือไหมนี่ มันจะได้มินิ โอ้โห เปิ่นว่าเจ๊งหนาว เปิ่นว่าเจ๊ง เจ๊งแน่นอนนะ คุณ13นะ แต่ว่าเหลืออยู่2หมุนเอ้ยมังกรมาอยู่ อะไรได้ไหมไม่มีเลยเหรอ ไม่มีจริงด้วยวะ 15,000พี่ว่าไง 15,000หายไปหมื่นเลยนะพี่ชาย โอ้โห มันหลอกให้ดีใจสุดท้ายก็ไม่แตกให้อย่างนี้ก็ไม่เอา ลบ 7,000 อยู่ลบ 7,000 อยู่ยังมีโอกาสได้คืนยังมีโอกาสได้คืนอยู่ทุกคน 15,000ได้กลับมาไม่ถึง 5,000 ใส่ย้ำไปอีกเจ็บไม่จำมันต้องซ้ำอีกรอบนะนอน โอ้ยน้อยกว่าเดิมอีก ไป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  go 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 let's go let's go let's go บอกเลยว่าแรงเรามันตึงเกินต้าน ไอ้วงไอวอต้องมาแล้วเป้า สวยงาม คูณ4ไป คูณต่อไปอีกได้ไหม โอ้โห let's go let's go let's go ยังไงเนี่ย มันจึงซะเหลือเกิน และก็ ไม่มีคำไหนจะเอ่ยนอกจากคำว่าทุเรศ ทุเรศจริง เฮ้ย 15,000 นะเนี่ย 15,000 ยังไม่ถึง 5,000 เลยไอ้หนู เหลืออีกหมุนเดียวแล้ว และก็นะครับตามสภาพนะฮะ ตามสภาพนะฮะนอนๆอย่าหาทำตาม ทำไมไม่เอา 150,000 ไปดาวน์รถเนี่ย ได้ D-Max ตัวท็อปเลยนะ ได้ D-Max ตัวท็อปเลยนะโอ้โห ผมว่าเจ๊งนะ ผมว่าเจ๊งนะฮะ น่าจะไม่มาวะปั้นไม่ขึ้นเลย ปั้นไม่ขึ้นเลย ปั้นไม่ขึ้นเลย880 วายมาสวยงามครับผมโบะเข้าให้ 6,700เฮ้ย ผมว่าเจ๊ง ผมว่ามันเจ๊งแล้ว 15,000 พี่ว่าไง ไม่ได้อยากแช่งตัวเองนะแต่ว่าหลังๆมาผมว่าดวงผมเหี้ยขึ้นทุกวันทุกวันเลยนะคุณดูนะดูดิ นี่ผมกด ไม้ละพัน 15,000 15,000 15,000 รัวๆเลยนี่ดูดิเห็นไหม10มัน เกินไป กิเลน กิเลนก็ทำกับพี่เกินไป เฮ้ย เหมือนจะไม่เจ๊งแต่ว่ามันขาดอีก 4,000 เลยเอ้ยมีสิทธิ์ มีสิทธิ์ มีสิทธิ์ทุนคืนอยู่ ทุนคืน ขอทุนคืนก่อนอันดับแรก โหถึงคูณ25แต่ว่ายังเจ๊งอยู่อ่ะคนดู ล้างดวงล้างดวง กดมือล้างดวง กดมือล้างดวงกดมือล้างดวง ล้างดวงล้างดวงเฮ้ยมันไม่แตกเยอะขนาดนี้ เอ้ยสวย เฮ้ย เกินไปเปล่าไอ้หนุ่ม ทำกันเกินไปหรือเปล่า ผมว่า ไม่น่ารอด 12,000 11,000เอาดี นี่กดมือเนี่ย 1,400โห คือมันเหมือนจะเยอะนะ 1,400แต่คุณอย่าลืมนะ เราเบ็ด400นะจ๊ะ นี่ต้องอย่างนี้หน่อยพอได้พอได้ แต่ก็ยังน้อยอยู่ดี โอ้ยโอ้ยเฮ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 ้ยกลับมาแล้วเอา ไป สวยงามครับผม ได้มา6อันเลยนะ โอ้โหถามจริงเถอะวะไม่มีคูณสักตัวเลยอะนะ คือ ถ้าเป็นไปได้จริงผมอยากได้คูณมากกว่านะ เอาจริงมันหมุนหลายทีก็จริงแต่ว่าแบบพอมันเนี่ยกว่าจะคูณเก็บกว่าจะเก็บไปมันยากอะ สู้มันให้แบบ หมุนฟรีมาไม่เยอะมากแต่คูณหนักๆมาเนี่ยผมชอบอันนี้มากกว่านะ โอ้โหตอนนี้ล่อไป12นาทีละ โอ้ ผมว่า ไม่ได้ลงหรอกคลิปนี้ดูทรงแล้วน่าจะเจ๊ง น่าจะเจ๊งนะฮะลองดู นี่ไงดูมันทำกับผม อือหือ อือหือ เอ้ยได้อยู่ สวย สวย สวยงามสวยงาม 69,000มาว่า มาว่าอีก13หมุนว่าอีก13หมุนว่าคนดู อีก13หมุนว่า เฮ้ยยาวๆไปเลยไอ้หนู ยาวๆไปเลยกำไรแน่นอนอะวันนี้ อยู่ที่ว่ามากหรือน้อยแค่นั้นแหละมาเคมาไปคูณ10ขำๆไป มาคูณ11หน่อยหนุ่มคูณ11หน่อยโบะโอ้โหอย่างนี้อยู่ อย่างนี้อยู่ ดวงผมเริ่มกลับแล้วว่ะ comeback is real นะฮะตอนนี้ คุณจงคุณเอ้ยไม่ให้ ตรงตรงตังมาหน่อยเร็ว มาบวกสปินมาอีก1อัน10หมุน ยังไงผมว่าไม่เจ๊งอะ ดูแล้วไม่น่าเจ๊ง K มา K มาสวยงาม J มาสวยงามต่อ A ได้อยู่อุ้ย A ไม่มาว่ะ เฮ้ย 73,000อยู่คุณดู ทำเล่นไป หือกำไรบวกมา 20,000 30,000แล้วกำไร 30,000แล้ว สวยงามครับผมพี่น้อง สวยงามครับสวยงามครับผม สวยงามครับเป็นไงล่ะฮะบอกแล้วว่า comeback is real นะฮะอีก7หมุนนู่น7หมุนนู่นนี่บวกอีก1สปินมาว่ะ 200,000ต้องมี พี่ว่า 200,000ต้องมี 200,000ต้องมาแล้วล่ะ โบ๊ะ 200,000 200,000 เอ้ยวาย โอ้ย อีกหมื่น อีก 12,000 เอง กลับมา บวกหนึ่ง แล้วก็ โอ้โห ไม่ถึง 200,000 นะครับ อีก 9,000 มาว่าหมดสุดท้าย โอ้โห วายอยู่ผิดจุดเลยดิ โอ้โห เสียดาย สำเภาอยู่2แถวแรกนะ เป็นไงครับ 85,000 พี่ว่าไง 85,000 พี่ว่าไง ไป ดอกสุดท้าย ขอกำไรงามๆ ไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่ 5หมุนกระบิก1คูณ ไป ส่งท้ายกันไปครับ ด้วยดอกนี้ โบ๊ะเข้าให้ โบ๊ะเข้าให้ โบ๊ะเข้ามาให้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทรงดีว่ะ คูณ7แล้ว ว้าย นึกว่าจะคูณ9ให้ บวกสปินมาด้วย ยังไง อะไรอีก หนักๆหน่อย หนักๆหน่อยดิ หนักขอหนักๆหน่อยดิ คูณ7แล้วยังไง โอ้โห อย่าว่าอีกแค่นี้ กู คือคุณมาคูณ7แล้วคุณก็หายาวเลยนะ กิเลน กิเลนหายาวเลยนะลูกพ่อ 670เนี่ยนะ ถามจริงเถอะวะ เอ้ย แต่อยู่ สวย มา 9,000 200,000 ต้องมี ดอกนี้ 200,000 ต้องมาแล้วแหละ 200,000 ต้องมาแล้วแหละ ขอกำไร 50,000 น่ะ 50,000 ขำๆไป วันนี้กำไร บวก 50,000 คงจะดีไม่น้อย หมดบัญชีแล้วนะ 150,000 นะ หมดบัญชีแล้วนะ คูณ17ละ คูณ19ผมว่าคูณ19ป่ะ อีก50,000ผมว่าได้ ผมว่า 200,000 มา 200,000 ต้องมา 200,000 ต้องมา โอ้ย บวกอยู่นั่น เอาคูณมาแตกมาเลย โอ้โห บวกอีกแล้ว คือก็อยากดีใจแต่อยากให้แตกมากกว่านะ 4 สวย เอ้ย อีก 12,000 เอ้ย สวย อีก 12,000 โบ๊ะ อีก 9,000 เฮ้ย สวย สวยดอกนี้ 20,000 22,000 คุณ25ว่ะ คุณ25ว่ะ 200,000 แตกครับผม กำไรบวก 50,000 แล้ว อยู่ที่ว่าจะบวกเยอะอีกเท่าไหร่นะ ตอนนี้คูณ25แล้ว เอ้ยคูณ27ไป คูณ29ต้องมีนี่ไงคูณ29สวยงามคูณ31คูณ31ชิวๆคูณ33ต่อเนื่องไหมไม่ต่อให้ กลับมา70,000แล้วเว้ย 70,000นะบวก70,000แล้วนะฮะตอนนี้ยังไงอีก3หมุน เอ้ยว่าอยู่33เท่า โอ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่ เอ้ยคูณ35ว่ะ คือเป็นไงล่ะ5,900ดอกสุดท้าย โอเคมาคูณ37โอ้ย บวกมา60,000เดี๋ยวนะเท่าไหร่เนี่ย80,000บวก80,000ครับวันนี้โอ้โหสวยสวยสวยถือว่าสวยเลย โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมวันนี้แอมสตึงลาไปก่อนสวัสดีครับ